นี่นะคะยังมาข้างลุ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวข้างลุ่มนี่บ่ค่อยจืดปานใดเนาะ เป็นที่กว้างๆ
พี่บิวปลูกมัน
ไส
นี่
อ๋อจอมันเป็นคู่ ว้าย
มันท่วมน้ำมันก็เลยบ่ค่อยได้ผล
อืม โอ้หม้องนั้นเป็นหนองบ่แม่
น้องน้องบัวแดงเด้
อ๋อหนองบัวแดง โอ้ดีเนาะมันข้างโรงงานเพิ่นเฮ็ดเป็นกำแพงไว้ แต่
ตอนนั้นบ่ทันได้เป็นกำแพงเนาะ
เออแต่กี้ก็เป็นอันนั้นหัวไม้ซื่อโอ้ยแม่อย่าพายางไปหม้องน้ำหลายติเจ้าของย่างบูเลยแหม
อันนี้คุณตาคุณยายมาปลูกไว้
ไส
เนี่ยต้นมะพร้าวเนี่ย
โอ้ โอ้ยจนเขาเอิ้นหยังเกาะ มุมันแรงจนว่ามันเป็นไข้
คุณยายจนป่วย
คือจน
<laughs>
ผู้ปลูกก็ได้
มีน้องบัวแดงพร้อมนะคะ
โอ้ยปลูกหลายต้นอยู่ตั่วนี่
โอ้ยเป็นยี่สิบต้น
เนาะบัดนี้แม่เราสิมาปลูกอิหยังกัน
แม่ปลูกต้นเอบักม่วงกับกระท้อนไว้ข้างบนนะคะ มีบักม่วงมีกระท้อน มีต้นมักยม มีมีไผ่อยู่กอหนึ่งก็มาปลูกทิ้งไว้ข้างบน ข้างล่างนี่ของอาทิตย์ที่แล้วนะคะ คุณตากับคุณยายมาปลูกไว้ เนี่ยแม่หน่อยว่ามันติดแล้วเพราะฝนมันตกนะมันจะมีหนองบัวน้ำพร้อมแม่งปองไปดูหนองบัวสิ
บัวไม่บานแล้วอะ
นั่นไง
บัวแดง บัวแดง นี่ เห็นอยู่นี่ดอกหนึ่ง ไม่ทำอะไร
นี่ไง มันล้ม
อ๋อ เอาไม้มาเสียบไว้ กันมันล้ม อันนี้แม่จะปลูกอะไรคะ ข้ามโมงเหรอ
มะขามแดงไอ้ต้นไอ้อะไรนะ ต้นไอ้พยุง
พยุง
เอาพยุงมาสามสี่ต้น
อืม
ฝนมันตก มันก็เลยล้ม
จะอะไรต่อ
ไม่แม่เอาไว้ตรงนี้
<laughs> ใส่ อืมบรรยากาศดีดีนะคะหม้องนี้ แล้วเมื่อไหร่พี่จะปลูกใส่
เอาเอาขี้วัวมาให้แม่หน่อยลูกขี้วัวมา
นะคะ อีสานเราเขาเอิ้นว่าฝุ่น <laughs> เอาฝุ่นไปให้แม่หน่อย เอ้ย หนักเติบอยู่เด้อค่ะ หนักอยู่ เอ้ยชึบชึบ
ขี้วัวมาใส่
ชึบ
นี่นี่เบื่อยาหน้าหอมด้วยเนี่ย
สายยานาง หน้าตาอย่างนั้นเหรอ
นี่ไง
ไม่รู้
อันนี้ยะนางยะนางที่แกงหน่อไม้นะลูก
ว่าอันหน่อยอันเล็ก
ไม่ใช่ไอพี่บิวเอานั่นน่ะ
คือต้นหญ้า
มาไถมันสมัยก่อนมันหลายขนาดนี้ เนี่ยยะนาง
อ๋ออ่ะงั้นด้านหลังก็ใช่ดิ
ใช่ลูกน่ะเป็นปลายะนางหมดเลย
นั่นไงใบขาวๆนี่ไงก็ใบขาวๆไงเห็นไหมในอันนี้มันขาวนะ
เดี๋ยว ไม่ใช่ลูกใบเขียวเขียว เขียวเขียว เขียว
มันออกขาว มันสะท้อนแสงมันก็ออกสีขาวเฮ้ยมองไปอย่างเงี้ย ในกล้องยังเห็นเลยว่ามันออกสีขาว
อ๋อ อ๋อมันอยู่ในกล้องสิลูก
อืม เนี่ยเห็นไหม มันจะออกขาวๆ มันจะไม่ใช่เขียวสด มันจะเป็นสีซีดๆไหม ใบมันจะสีซีดๆใบอื่นเขาสีเขียว ขุดปลูกอะไรจ๊ะ
อันนี้ประดู
ก็ดู
กับ
ก็ข้ามมองไว้ตรงไหนข้างกันเหรอ
มะขามลงเอามาต้นหนึ่ง
ให้แปลว
ฮะ
อ่ะโอ้ไก่ให้แปลวกันจ้ะ นี่นะคะ วันหยุด เอ้ยชึบ โอ้ย นี่ว้าย นี่น้องยังอยู่ครบ ยังบรมหายใจจาก โอ้ยหยิบให้ปวดมาหน่อยก็สิหายแล้ว มันมีสี่ต้นเลยนะแม่
ฮะ
มีสี่ต้น
สี่ต้นเหรอ
หนูเป็นหวัดเสียงหนูก็เลยเป็นเป็ดเลย
สี่ใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวทำตรงนี้ต้นหนึ่ง ก็สี่พอดี
วางแหมะตรงนี้ก่อน บรรยากาศดีดีเนาะ เป็นตาเอาเถียงนามา มาวางไว้ เถียงนาน้อย
มันใกล้ มันใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวด้วย
อืม
ใกล้กับร้านร้านกาแฟ สี่แล้วลูก
สี่ค่ะ
ดี เดี๋ยวแม่ปลูกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เอามาต้นหนึ่งลูก
อ่ะต้นนี้ ซึ่งมันคือต้น มะค่าโมง ใบกลมๆแบบนี้ มันมาเอา
ไม่ใช่ลูก ไม่ใช่ลูก
ต้นอะไร
อันนี้พยุงค่ะ
พะยูง มันกลมๆคือกันเนาะ <laughs>
พยุง ให้ใหญ่ให้งามเด้อ แม่เจ้าธรณี รักษา เทวดาคุ้มครองให้ได้ห่ม ให้ได้พึ่งพาอาศัยเด้อ
ต้นพะยุง
พยุงผ่านไปอีกหนึ่งต้น
หลุมต่อไป ผสมดิน มะค่าโมง ใช่ไหม
ประดู่
โอ้ย ใช่มาถือจักอัน
ประดู่ป่าเนี่ย
เย่
อันนี้ก็พยุง
โอ้บ่มีบะบ่มีบักคาโมงหรอก แม่ขี้ตั๋วอ้าแม่ดินมันหล่น และอันสุดท้าย
อันนี้ดอกโมกขาว
โมกขาว
ต้นโมกโมกป่า
อ๋อ สวยดี นี่ เรียบร้อย เรียบร้อยค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ